การเพิ่มการเคลื่อนไหวที่กระดูกสันหลังระดับอกนั้นสามารถลดอาการปวดคอได้อย่างไรกัน วันนี้เรามาดูกันครับ จากหุ่นจำลองเราจะเห็นว่ากระดูกสันหลังระดับอกเนี่ยจะคอยเป็นฐานรองรับให้กับกระดูกสันหลังระดับคอทั้งหมดนะครับ ทั้งยังส่งผลให้คอของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้ผ่านช่วงรอยต่อข้อต่อระหว่างกระดูกคอชิ้นที่เจ็ดและกระดูกอกชิ้นที่หนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าคอกับอกเนี่ยมันวางตัวเรียงต่อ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 กันลงมาทีนี้หากกระดูกสันหลังในระดับใดระดับหนึ่งจากทั้งสองระดับเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลต่อกันและกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าคอของเราเนี่ยมีปัญหามันก็ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของระดับอก ในทางกลับกันถ้าการเคลื่อนไหวที่อกของเรามีปัญหาเนี่ยก็จะส่งผลให้คอของเรามีปัญหาตามๆกันไปด้วยนะครับ อย่างโค้งเนี่ยโค้งของกระดูกสันหลังระดับอกเนี่ยครับถ้ามันโก่งมากเกินไป มันจะส่งผลให้การทำงานของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ดึงสะบักขึ้น และกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่กางสะบักออกเนี่ยทำงานผิดปกติตามๆกันไปด้วยนะครับ และเราจะได้เห็นว่าการเคลื่อนไหวร่วมระหว่าง อกและคอเนี่ยส่งผลให้คอของเรานั้นสามารถเคลื่อนไหวได้เต็มช่วงการเคลื่อนไหวเลยนะครับ จากที่ผมได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวของอกหากมันมีความผิดปกติเกิดขึ้น มันก็จะเพิ่มการทำงานให้กับการเคลื่อนไหวของคอด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลให้เกิดอาการปวดคอตามมานั่นเองครับ มาดูกันครับว่าวันนี้ผมมีท่าออกกำลังกายอะไรมาฝากบ้างครับ เราจะเริ่มจากการนอนตะแคงครับผม นอนตะแคงฮะ ลักษณะหลังฮะ เป็นแนวตรงฮะอยู่ในแนวตรง กางแขนข้างหนึ่งออกครับเพื่อจะได้ไม่ทับแขนตัวเองเนาะแล้วก็ ค่อยๆนะครับผายแขน เอาหลังมือไปฝั่งตรงข้าม ช้าๆนะครับ ลิ้นหลังชิดกำแพง หลังมือหลังแขนชิดกำแพงนะครับค่อยๆกวาดและลากตามที่พี่ผมแสดงนะครับ